ในวัยเด็กสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มสนใจคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ก็คงจะเป็นความที่เราเป็นคนชอบคิด ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือชอบคำนวณ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีทุนแพทย์ชนบทจุฬาจริงๆเราไม่ได้อยากสมัครเองแต่ความที่เราเป็นเด็กเรียนเก่งอาจารย์ครูประจำชั้นก็เลยบังคับให้เราไปสมัครฝึกงานก็ลำบากมากนะครับทั้งแบบเอาศพไปส่งอะไรอย่างเงี้ยที่ตายแล้วก็ถึงขนาดนั้นเลยนะฮะเราถามตัวเองว่าแล้วเราจะ มีชีวิตอยู่แบบนี้เหรอมันไม่ใช่ตัวเรานะเราก็ต้องอยากให้เราเป็นตัวเราก็คิดว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นตัวเรามากกว่าทำให้เลือกพสวทแทนที่จะเลือกทุนแพทย์ชนบทวิธีการเรียนในที่จุฬาก็แน่นอนก็แข่งขันคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่เราทำให้รู้สึกชอบมากนะครับก็คือ Operations Research ย่อว่า OR นะครับก็คือคณิตศาสตร์ในมุมมองใหม่นำเอาคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในทางธุรกิจอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อมทุกด้านเลยก็ว่าได้นะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือคณิตศาสตร์แบบที่เราสนใจจนจบจุฬาเราก็มองว่าเราสนใจธุรกิจด้วยเนาะเราก็ไปเรียนนิด้า MBA นิด้าขณะที่เรียนนิด้านั้นเรารู้สึกพื้นเราป.ตรีเราไม่แน่นเพราะความรู้ ทางด้านธุรกิจเราน้อยเราก็เลยไปลงเรียนสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับเป็นปริญญาตรีทางด้านบริหารธุรกิจก็เรียกว่าควบคู่กันไปตอนนั้นพอดีได้ทุนไปต่างประเทศซึ่งจริงแล้วเป็นทุนกระทรวงวิทย์อีกเหมือนกันนะครับก็ไปอเมริกานะฮะเรียนทางด้าน OR นี่แหละก็ใช้คณิตศาสตร์สถิติและคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่เราเป็นพื้นจากเมืองไทยของเราเนี่ยพอดีแล้วก็ความรู้ทางธุรกิจด้วยเข้ามาใช้กับ ตัว Management Science นะครับทั้งปริญญาโทและก็ปริญญาเอกซึ่งใช้เวลาเรียนก็ 6 ปีเต็มพอดีนะครับที่ Case Western Reserve University จบทั้งหมด 6 ปริญญา ปริญญาตรี 2 ปริญญาโท 3 แล้วก็ปริญญาเอก 1 งานวิจัยหลักที่ทำอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำแบบจำลองเชิงคณิตศาสตร์นะครับมาพัฒนาเพื่อใช้กับในการสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ศึกษาเรื่องของภาวะผู้นำเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าคณิตศาสตร์เป็นมากกว่าที่หลายๆคนคิดแต่มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับงานทางธุรกิจหรือแม้แต่เรื่องของทรัพยากรบุคคลที่คนส่วนใหญ่นึกไม่ถึงว่าคณิตศาสตร์มาเกี่ยวข้องอะไรด้วย นอกจากนี้แล้วผมก็ยังได้ทำงานในเรื่องของการเป็นนักเขียนที่นิตยสารกุลสตรีในคอลัมน์ที่ชื่อว่า Dr. The Series นิยายก็จะกล่าวถึงชีวิตของลูกชาวนาเป็นเด็กที่จนมากนะครับแต่ว่าจนสุดท้ายเขาได้มีโอกาส ฝ่าฟันตัวเองนะครับตั้งแต่เป็นเด็กวัดตั้งแต่ไปทำงานพิเศษต่างๆจนได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนอเมริกาเรียกว่าเป็นนิยายด็อกเตอร์เรื่องแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับขอขอบคุณโครงการพสวทนะครับที่ได้ให้โอกาส ผมนะครับในฐานะเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาเรียนกรุงเทพจนทำให้เราเนี่ยมองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นทำให้เราได้มีโอกาสไปเรียนถึงเมืองนอกนะครับได้ทำวิจัยในสิ่งที่เรารักทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการที่ผมได้โอกาสจากโครงการพสวท ขอขอบคุณครับ